8 ข้อดีของถั่วเหลืองนะครับ หลายๆ คนถามผมว่าถ้าเราจะรับประทานถั่วเหลืองเนี่ยมันมีประโยชน์ไหมหรือบางคนก็บอกว่าอย่าทานถั่วเหลืองเลยมันมีโทษนะครับ ผมจะเล่าให้ฟังว่าข้อที่ 1 ประโยชน์ของมันคือการลดคอเลสเตอรอลในเลือดนะครับ หลายคนบอกว่าเอ้าถั่วเหลืองมันมีไขมัน แต่ผมอยากจะบอกว่าไขมันคอเลสเตอรอลต้องได้จากสัตว์เท่านั้นนะ ดังนั้นถั่วเหลืองเป็นพืชถั่วเหลืองจึงไม่มีคอเลสเตอรอล จากงานวิจัยพบว่าถ้าเรารับประทานถั่วเหลืองทั้งเม็ดเลย จะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลชนิดเลวที่เรียกว่า LDL ได้ และเพิ่มคอเลสเตอรอลชนิดดีที่ชื่อว่า HDL ได้ด้วยนะครับ ข้อ 2 คือช่วยลดการอักเสบของร่างกายได้ด้วย เพราะว่ามีสารพฤกษเคมีตัวหนึ่งที่ชื่อว่าไอโซฟลาโวน ข้อที่ 3 พบว่าเพิ่มความยืดหยุ่นของหลอดเลือด ดังนั้นหลอดเลือดใครกลัวหลอดเลือดแข็งการรับประทานถั่วเหลืองเป็นประจำจะช่วยป้องกันหลอดเลือดแข็งได้ด้วย ข้อที่ 4 ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้เล็กน้อยนะครับ ข้อที่ 5 คือช่วยปรับสมดุลฮอร์โมนในผู้หญิงนะครับ ไม่ได้หมายความว่าเพิ่มฮอร์โมนนะ เพราะบางคนจะเข้าใจผิดว่ามันเพิ่มฮอร์โมนจริงๆเป็นแค่ปรับเฉยๆทำให้ระดับฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยอยู่ในระดับใกล้เคียงปกติ ข้อที่6เนี่ยเลยช่วยในคนที่อายุเกิน 42 และเข้าวัยทองแล้ว จะพบว่าช่วยในการลดอาการของวัยทองได้ด้วย ข้อที่ 7 ประโยชน์คือการป้องกันการสลายตัวของกระดูก ปกติคนที่เข้าสู่วัยทองอายุเกิน 42 เนี่ยกระดูกจะถูกสลายตัวอย่างรวดเร็ว ข้อที่ 8 คือลดความเสี่ยงของการเกิดมะเร็งเต้านม หลายคนบอกว่าไอโซฟลาโวนเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนจากพืช ผมบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่าไฟโตเอสโตรเจนหมายความว่าตัวมันเนี่ยมีลักษณะโครงสร้างคล้ายๆกับเอสโตรเจนในมนุษย์ แต่มันออกฤทธิ์ได้แค่ปรับสมดุลฮอร์โมนเท่านั้น ดังนั้นเขาพบว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นมะเร็งเต้านม ถ้ารับประทานถั่วเหลืองเป็นประจำจะช่วยลดหรือป้องกันการเกิดมะเร็งเต้านมในอนาคตได้นะครับ ดังนั้นใครก็ตามที่เรายังสุขภาพดีอยู่นะครับ อาหารเป็นยานะครับ ดังนั้นถ้าเรารับประทานอาหาร เช่นถั่วเหลืองเนี่ยเป็นประจำก็จะช่วยทำให้อนาคตเราไม่ต้องรับประทานยาในหลาย ๆ โรคนะฮะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบถั่วเหลืองอยู่แล้ว แต่ว่าไม่ชอบไขมันในถั่วเหลือง สามารถรับประทานเวย์โปรตีนที่ทำจากถั่วเหลืองก็ได้ โดยส่วนตัวแล้วผมเอาเวย์โปรตีนจากนม 17 กรัม ผสมกับเวย์โปรตีนจากถั่วเหลืองอีก 3 กรัมนะครับ โดยการเอาไขมันออก เอาน้ำตาลจากนมวัวออก คัดถั่วเหลืองที่เป็นถั่วเหลืองจากธรรมชาติจริง ๆ นะครับ มาผสมกับโปรตีนจากนมนะครับ กลายเป็น isolate whey protein ใครสนใจนะครับ สามารถพิมพ์คำว่าโปรตีน แล้วก็รอทีมงานผมทักทาง inbox ได้ครับ ใครชอบไอเดียในคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์แล้วก็แบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนๆได้เลย แล้วเจอกันคลิปหน้ากับหมอทีม สวัสดีครับ